สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ ก็มีสูตรที่เข้ามานะครับก็คือสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับของงวดที่แล้ว ส่วนสูตรเลือกคู่คี่หลัก10ของงวดที่แล้วผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามา เราก็จะมาตามต่อนะครับว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับจะเดินต่อหรือไม่ ส่วนสูตรเลือกคู่คี่หลัก10นะครับหลัก10บน เดี๋ยวผมมีสูตรใหม่นะครับมาให้พิจารณาดูนะครับ2สูตรนะครับให้พิจารณาดูนะครับในงวดวันที่ 16นะครับพฤษภาคม 2565 ที่จะถึงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็ เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ส่วนอนาคตนี่เราต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักหน่วยก่อนนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก068นะครับ คำนวณนะครับ8บวก3เป็น11บวก5เป็น16ได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก068หลักหน่วยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ วันนี้บวกกันแล้วได้เลข3นะครับ3บวก6เป็น9 9บวก4เป็น13นะครับออก59นะครับหลักหน่วยบนคือเลข9เป็นเลขคี่9บวก2บวก1นะครับเป็น12นะครับได้เลข2เป็นเลขคู่นะครับออก308นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับ3บวก0บวก4เป็น7นะครับ เลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก597นะครับหลักหน่วยคือเลข7เป็นเลขคี่5บวก7เป็น12บวก5เป็น17นะครับได้เลขคี่นะครับออก905นะครับหลักหน่วยคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่เข้ามา0บวก3โทษที0บวก7บวก6เป็น13นะครับ ได้เลข3เป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออก867นะครับหลักหน่วยคือเลข7เป็นเลขคี่ 0บวก3บวก7ได้10นะครับได้เลข0ผลรางวัลที่ออก618หลักหน่วยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่1บวก0บวก8ได้9นะครับเป็นเลขคี่ผลรางวัลที่ออก919นะครับหลักหน่วยเป็นเลขคี่ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับที่เราลงไว้5บวก8เป็น13 13บวก5เป็น18เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ6 4 2นะครับหลักหน่วยคือเลข2นะครับเป็นเลขคู่นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับจะเดินต่อหรือไม่ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างนะครับ หลัก10ล่างก็คือ เลข0หลักหน่วยล่างก็คือเลข9นะครับ แล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ก็คือเลข3บวกกันแล้วเป็น12นะครับได้เลขคู่นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับงวดนี้16 พค65นะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่า หลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ สูตรนี้ก็ลง งวดที่แล้วนะครับก็เข้ามางวดนี้มาตามต่อนะครับ หรือใครคิดว่า ไม่มั่นใจในสูตรคู่คี่ก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกนะครับเป็นแนวทางเป็นตัวเลือก เผื่อว่าถูกใจตรงใจนะครับทีนี้เรามาดูสูตรหลัก10นะครับเลือกคู่คี่หลัก10สูตรเลือกคู่คี่หลัก10ก็ จะมีอยู่2สูตรนะครับลงให้2สูตรเลยในงวดนี้ จริงๆมันมีอีก1สูตรนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก308นะครับ งวดแรกนะครับ8บวก8เป็น16บวก0บวก2เป็น18นะครับได้เลข8เป็นเลขคู่ หลัก10นะครับคือเลข0นะครับเป็นเลขคู่9บวก4เป็น13 13บวก4เป็น17บวก0เป็น17นะครับได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก5 9 7นะครับหลัก10คือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมา0บวก9บวก8เป็น17บวก1เป็น18นะครับได้เลข8เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก905หลัก10นะครับคือเลข0เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อมา0บวก6บวก1เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0นะครับเป็นเลขคู่ ผลรางวัลที่ออก8 6 7นะครับหลัก10คือเลข6นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมา7บวก3เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก8เป็น25นะครับได้เลข5เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก618นะครับ หลัก10คือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมา9บวก7เป็น16 16บวก0 16บวก7เป็น23นะครับได้เลข3เป็นเลขคี่ ผลรางวัลที่ออก919นะครับหลัก10บนคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก3เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก1เป็น18นะครับได้เลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก6 4 2นะครับหลัก10เป็นเลขคู่นะครับเข้ามาตามสูตรนี้นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดที่แล้วผิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นสูตรใหม่คิดสูตรใหม่มาให้นะครับ เผื่อว่าท่านใดจะเอาไปใช้นะครับไปเป็นตัวเลือกไปเป็นตัวตัดตัวแบ่งออกมานะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดที่แล้วผิดนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้6บวก5เป็น11นะครับ11บวก8เป็น19 19บวก4เป็น23นะครับได้เลข3นะครับเป็นเลขคี่16นะครับพฤษภาคมนะครับงวดแรกที่ลงนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ65เรามารอลุ้นนะครับว่า หลัก10บนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ สถิติก็เข้ามานะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7งวดนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน ก็จะเป็นหลักแสนหลักหมื่นหลักพันแล้วก็มาบวกหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ก็ลองไปคิดคำนวณดูนะครับเรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2เลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับเป็นสูตรที่2เอามาฝากกัน2สูตรนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับคืองวดที่ออก308นะครับ 8บวก6เป็น14บวก2เป็น16นะครับได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่นะครับหลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับได้เลข7นะครับ6บวก1บวก0นะครับได้เลข7ออก597นะครับหลัก10คือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ8บวก5เป็น13บวก1เป็น14นะครับได้เลข4นะครับออก905นะครับหลัก10คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0เลข0เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก8 6 7หลัก10คือเลข6นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ8บวก5เป็น13 13บวก8เป็น21ได้เลข1นะครับผลรางวัลที่ออก6 1 8นะครับหลัก10คือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ9บวก1เป็น10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก919นะครับหลัก10คือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ ของงวดที่ผ่านมานะครับ0บวกโทษที8บวก9นะครับ เป็น17 17บวก1เป็น18นะครับได้เลข8เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก6 4 2นะครับหลัก10คือเลข4นะครับเป็นเลขคู่นะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เอามาฝากกันนะครับให้พิจารณาดูนะครับ ในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับ ของงวดนี้นะครับ16พฤษภาคม1บวก8เป็น9 9บวก4เป็น13นะครับได้เลข3นะครับเป็นเลขคี่นะครับ16 พ.ค. 65นะครับ เรามารอลุ้นนะครับว่า หลัก10บนนะครับจะเป็น เลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เราเอามาใช้บวกกัน หลัก10เลขหน้าครั้งที่2นะครับบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2บวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่งนะครับถ้าเราเอามาดูทั้ง2สูตรยังไม่ผิดเข้ามางวดเดียวกันนะครับได้เลขคี่เหมือนกันนะครับงวดนี้จะผิดไหมจะถูกไหมจะเข้าไหมนะครับท่านผู้ชมลอง ไปพิจารณาดูนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับได้เลข3เหมือนกันได้เลขคี่นะครับในตำแหน่งของหลัก10นะครับหลัก10บนเรามารอลุ้นนะครับ ว่าสูตรนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ จริงๆมันก็ 50-50 นะครับสูตรเลือกคู่คี่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ อีกหนึ่งสูตรที่มีก็คือได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่แต่ว่าถ้าจะเอาตาม นั่นก็2ต่อ1นะครับเราก็ต้องเลือกที่2สูตรที่เหมือนกันนะครับ คือได้เลขคี่นะครับก็ลองดูนะครับก็ตัวเน้นก็เน้นไปที่เลขคี่แล้วกันนะครับในงวดนี้ ของหลัก10บนนะครับส่วนหลักหน่วยก็ตามสูตรเดิมนะครับสูตรเดียวสูตรเดิมนะครับเป็นเลขคู่ จะมาไหมจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับในสูตรเลือกคู่คี่ หลัก10หลักหน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับ16พฤษภาคมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียว2สูตรนะครับแล้วก็ วิ่งบน2ตัว1สูตรเอามาฝากกันคลิปสุดท้ายนะครับแล้วก็จะรวบรวมสรุปนะครับ ให้ดูนะครับภาพรวมของสูตรทั้งหมดในงวดนี้นะครับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะครับร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ